กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการ kuarnee มีเรื่องเล่านะคะ ตอนนี้เราจะมาเออลองชิมอาหารที่ทานทำไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงมีการแนะนำอาหารอื่นๆที่ขึ้นชื่อของทางร้านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะให้พี่อธิบายเอ่อแนะนำอีกครั้งหนึ่งก่อนว่ามีเมนูอะไรอย่างอื่นบ้างอะค่ะ
อ่า เมนูอย่างอื่นที่เสริมก็คือมีแกงคั่วหอยขมอะค่ะ
ค่ะ
อ่า ทางส่วนผสมก็จะมีหอยขม มีหมูสับ แล้วก็ อ่า ใบชะพลู แล้วก็ใบชะอมอะค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่านี้หาทานได้ทุกหน้าเลยหรือเปล่าคะหรือว่าต้อง
ใส่ ทุกหน้าค่ะ หอยขมได้ทุกหน้าค่ะ แล้วก็อันนี้คือเมนูใหม่ของเราก็คือว่าปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเด็กทานได้เพราะว่าน้ำ น้ำจิ้มมันก็จะไม่ ไม่เผ็ดเป็นออก
อืม
หวานๆนะคะแล้วก็นี่เครื่องเคียงที่เรามี
ค่ะ อืม
แล้วก็อันนี้เป็นปลาช่อนแป๊ะซะ อ่า
ค่ะ
น้ำแป๊ะซะของเราก็คือว่า เราจะส่วนผสมคือเป็นน้ำมะนาว ไม่มี ไม่ ไม่ใส่น้ำมะขามของสูตรที่ร้านคือแตกต่างจากร้านอื่น
ค่ะ
โอเค
และการที่เราใส่เลือกทำไมถึงเลือกที่จะใช้น้ำมะนาวอย่างเดียวอะคะ
มัน ถ้าใส่น้ำมะขามมัน
ทำมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม
มันมัน มัน มันดูมันยังไงอะ มันข้นๆของเรามันแบบออกใสๆแต่ดูแล้วลองชิมรสชาติดูอะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ใสๆแต่จัดจ้าน
อะฮะ ใสๆจัดจ้าน
แล้วก็
แล้วก็อันนี้เมนูที่เราทำกันน่ะค่ะปลาสองบ้าน
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือก็เมนูที่เราทำกันในครัวเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่ามันมีที่มายังไงคะในเกี่ยวกับชื่อเนี้ยค่ะ
ที่มาคือว่าอาหารของเราคือมันรสจัดเวลาเรากินเข้าไป อื้อฮือ มันก็ อื้อฮือ มันก็คล้ายๆว่า เอ่อ เราตั้งชื่อว่า อืม ฮกฮือ เอา เอาชื่อนี้แล้วกัน
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วถ้าคือวันนี้เราเราใช้เป็นเนื้อไก่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าท่านท่านผู้ชมทางบ้านหรือคนที่มาสั่งที่ร้านเนี่ยอยากจะทานเป็นอย่างอื่น
อ่าถ้าไม่ชอบไก่ก็เป็นปลาช่อน เป็นปลาคัง เป็น อ่า กระดูกอ่อนอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือก
ค่ะ คือดัดแปลงได้หมดแต่ว่าน้ำน้ำแกงก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแหนมผัดกระเทียมโทนค่ะ
ค่ะ
เมนู ส่วนมากเราจะเน้นสมุนไพรนะคะที่ร้านเราก็คือ
แล้ว
อันนี้จะมีกระเทียมโทน มีพริกหวาน มีพริกไทยอ่อน แล้วก็ต้นหอม แล้วก็อันนี้คือกุ้งหยก
ค่ะ
เป็น เมนู เด็ดของร้านอีกจานหนึ่ง ก็คืออันนี้ค่ะ ส่วนมากเด็กๆจะชอบทาน เพราะว่ามันราดครีมสลัดใช่ไหมคะ
ค่ะจะหวานหวานหน่อย
ค่ะ ค่ะ หวานๆ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยตรงนี้ดีไหมคะท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นสีแล้วอาจจะคิดว่าไม่ค่อยรสรสไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าได้มาลองที่ร้านเนี่ยจะรู้เลยว่าร้านนี้เขารสชาติถึงมากๆเลยเหมือนที่เราลองชิมไปในครัวเมื่อสักครู่นี้ลองอีก
จ้ะ ค่ะ เป็นไงคะ
เปรี้ยวเผ็ด <laughs> เห็นว่าทางร้านเนี่ยเน้นเผ็ดคือออกมาก็เผ็ดเลยแต่ว่าทาง
ค่ะ
ถ้าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านมาสั่งที่ร้านเนี่ยสามารถ request ได้เผ็ดกว่านี้อีกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าบอกว่ารสจัดเราจะใส่เข้าไปอีกเท่าหนึ่ง ที่ว่าของเราอาหารส่วนมากจะจัดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองหอยขมหน่อย
ค่ะ เป็นไงคะรสชาติ
ดีค่ะ มีกะมีกะทิมีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะกะทิ
มาลองอะไรที่ไม่ค่อยเผ็ดมากนะเดี๋ยวลองกุ้งหน่อย
เอาเราแกงส้มแล้วกัน แกงส้ม
เอาได้ค่ะ
ได้จ้ะ อันนี้น้ำมันจะดูใสๆนะคะ แต่รสจัดค่ะ
ค่ะ อร่อยนะคะเปรี้ยวเปรี้ยวมาก แต่อันนี้ไม่ไม่เผ็ดมากนะอันนี้นี้เผ็ดกว่า
ค่ะ ค่ะ อันนี้
มาลองอันนี้มั่งนะคะ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ค่ะ เป็นทอดน้ำปลา แต่ต้องกินครบเครื่องเคียงอะค่ะ
เวลาทานนี่คือต้องยำยำหมดเลยหรือว่า
ก็แล้วแต่ถ้าว่า
ทานแยก
ก็จับนิดจับหน่อยใส่อะค่ะ แล้วแต่ชอบอะค่ะ แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นเด็กๆก็จะจิ้มกับปลาเฉยๆค่ะ
นี่ทานได้ง่ายๆกับกับข้าวก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกเมนูหนึ่งที่เราได้ สาธิตไปเมื่อสักครู่นะคะ เอาบ้านเอาบ้านฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นไงคะรสชาติสามรส
ใช่ค่ะมีกลิ่นสมุนไพรเยอะเลย
ค่ะ
อาหารที่นี่ก็พูดได้เลยว่ามีหลากหลายมากเลย มีทั้งซุป
ค่ะ
มีอาหารที่เด็กทานได้ง่ายหน่อย แล้วก็มีทั้งแกงที่รสจัด
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะทางร้านเนี่ยมีมีช่วงการแสดงช่วงกลางคืนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีดนตรีกลางคืน
อือฮึเริ่มตั้งแต่กี่โมงอะคะ
อ่า ตั้งแต่ ทุ่มครึ่ง ค่ะ
อือฮึ
อ่า ช่วงแรกก็จะเป็นสากลนะคะ แล้วก็ช่วงที่ สอง ก็จะเป็นโฟล์ก
ค่ะ
ดนตรีโฟล์กธรรมดา
อืมทางร้านอาหารนี้เปิดทุกวันเลยหรือเปล่าคะแล้ว
ค่ะ เปิด ส่วนมากเราจะหยุดแค่วันนักขัตฤกษ์นิดหนึ่งวันสงกรานต์
ค่ะ
วันอะไร
อือฮึแต่ส่วนใหญ่ก็เปิด
วันพระ <chuckles>
เส้นทางถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะมาลองชิมอาหารรสจัดๆอย่างเงี้ยที่ร้านเนี่ยไม่ทราบว่า
ค่ะ อา
มาเส้นไหนสะดวกสุดอะคะ
เส้นด่วนสุดก็คือพระรามอินทราค่ะ มาจากรามอินทรา
ค่ะ
หรือว่าที่ว่าลงทางด่วนมา เข้าซอยวัชรพลเข้ามาก็ อ่า ก่อน ก่อนถึง ห้า แยกประมาณ สองร้อย เมตร อยู่ฝั่งซ้ายมืออะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หรือว่า
โอเค
อ่า ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านเราอะค่ะ
ค่ะ
อ่า ศูนย์สอง ห้าหนึ่งเก้า แปดแปดศูนย์หก ค่ะ
ห้าหนึ่งเก้าแปดแปดศูนย์หกนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้เรามาที่ร้านมาลองชิมอาหารสไตล์ครัวไผ่เขียวขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกเหนือจากอาหารที่รสจัดจ้านแล้วท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะคะที่สามารถทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนทานข้าวอยู่ที่บ้านได้ค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการครัวนี้มีเรื่องเล่าประจำสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าครัวไหนจะมีเรื่องเล่าติดตามชมกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ เคล็ดลับของร้านเรานะคะ ก็คือว่า อ่า วัตถุดิบของเราจะคือสด เปลี่ยนทุกวัน ก็คือว่าไม่ใช้ของ นั่นก็คือซื้อใหม่ทุกวันน่ะค่ะ สินค้าของเราก็โอเค ก็รสก็จัดจ้าน อืม
เมนูเด็ดของที่ร้านคืออะไรคะ
เมนูเด็ดก็จะเป็นโฮ่วฮือ มีปลาสองบ้านนะคะ แล้วก็ปลาช่อน อ่า แป๊ะซะ ค่ะ ต้องให้มาชิมดูที่ร้านน่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านมาจากรายการครัวนี้มีเรื่องเล่า เราจะให้ อ่า พิเศษคือลด สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ มาชิมกันให้ได้นะคะ จากครัวไผ่เขียว